การที่คุณเก่งมากๆในบางสิ่งนะครับแน่นอนว่าคุณก็จะต้องมีสิ่งที่คุณไม่ถนัดที่สุดเหมือนกันนะครับในเฉพาะคลิปนี้นะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องมีดนะครับเพราะเป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมเล่นน้อยที่สุดก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับต้องขอยกมือไหว้กันไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นที่เล่นมีดเก่งนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมขอมาว่าอยากให้ทำคลิปความรู้เกี่ยวกับมีดนะครับผมก็จะเอาความรู้ของผมมาให้นะครับส่วนจะเอาไปเล่นยังไงนี้ต้องให้คุณผู้ชมไปหาประสบการณ์กันเองเลยจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าคนเราจะต้องมีทั้งสิ่งที่ถนัดและไม่ถนัดนะแต่มีดเนี่ยมันดันเป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดแต่ว่าคุณผู้ชมขอมาเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาทำคลิปความรู้เกี่ยวกับมีดแล้วกันนะครับซึ่งเรื่องที่เราจะพูดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ8เรื่องด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือการชาร์จคลิกซ้ายนะครับอย่างที่2การชาร์จคลิกขวาอย่างที่3นะครับผมจะมาโชว์ท่าขาว stagger ของมีดนะครับมันไม่ใช่ combo นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะใช้ในการ stagger ได้1ครั้งนะครับเดี๋ยวเป็นท่าอะไรมารอดูกันนะครับอย่างที่4นะครับเราจะมาพูดถึง Mechanic Dagger Dash นะครับที่ทำได้เฉพาะมีดและก็พัดนั่นเองนะครับอย่างที่5นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง Jade Assassin Lunge และ Nether Step นะครับอย่างที่6ก็คือจะเป็น Jade Pride Fall ข้อที่7จะคุยเกี่ยวกับเรื่อง Jade Dreadful นะครับแล้วก็ข้อที่8เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ dash ไวของมีดนั่นเองนะครับโอเคครับมาเริ่มที่ชาร์จคลิกซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะครับชาร์จคลิกซ้ายของมีดเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากกว่าชาร์จคลิกขวานะครับเพราะถ้าชาร์จคลิกซ้ายของมีดเนี่ยมันจะเข้าไปค่อนข้างไกลนะครับประมาณนี้ ไกลกว่านี้ก็น่าจะได้นะตรงนี้ก็น่าจะได้ เวลาชาร์จแล้วตัวละครมันจะเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมว่าตรงนี้ถึงปะผมว่าประมาณนี้ถึง ชึบ นี่คือชาร์จคลิกซ้ายนะครับผมซึ่งชาร์จคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นจังหวะเดียวแล้วทำให้ศัตรูลอยนะครับเราสามารถที่จะต่อการโจมตีได้นะครับผมชาร์จคลิกซ้ายแล้วต่อด้วยคลิกซ้าย2ครั้งและคลิกขวานะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ชาร์จคลิกซ้าย คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้นะครับผมจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะ ชาร์จคลิกซ้าย คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้นะครับผมอันนี้คือถ้ากรณีเราชาร์จคลิกซ้ายได้นะครับให้ต่อท่าเมื่อกี้นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะโจมตีต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ทีนี้มาดูคลิกขวากันบ้างนะครับผมข้อที่2นะคลิกขวาคลิกขวาเนี่ยท่านี้นะครับ โอเคไอ้ท่าชาร์จคลิกขวาเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับผมข้อเสียก็คือมีโอกาสที่ศัตรูจะไม่โดนสูงมากๆนะครับเพราะว่าการโจมตีครั้งแรกที่เรามือปัดนะครับ ถ้าไม่โดนเนี่ยศัตรูจะไม่ stagger และเขามีโอกาสที่จะไม่โดนแทงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องมั่นใจว่าไอ้ท่าจังหวะแรกเนี่ย เราจะทุบศัตรูโดนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าทุบไม่โดนเนี่ยโอกาสไม่โดนสูงมากนะครับ โอเคแต่มันจะมีเทคนิคนิดนึงนะครับผมสำหรับการชาร์จคลิกขวานะครับถ้าหากว่าเราชาร์จคลิกขวาในบ้านเนี่ยโอกาสโดนมันจะมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้ายิ่งที่แคบเท่าไหร่นะครับโอกาสในการชาร์จคลิกขวาก็จะยิ่งติดง่ายนั่นเองนะครับผมเพราะว่าที่หลบมันมีน้อยนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชาร์จคลิกขวาทีนี้ พูดถึงเรื่องชาร์จคลิกขวานะครับที่ผมเล่าข้อเสียให้ฟังไปว่ามันใช้โดนยากนะครับและข้อดีของมันคืออะไรถ้าคุณผู้ชมดู damage ที่ทำได้นะครับ โอเค damage รวมทั้งหมด 918 นะครับผมถือว่าแรงโคตรๆเลยนะครับ ในขณะที่ชาร์จคลิกซ้าย จะอยู่ที่ 504 นะครับผม แต่ว่าถ้าหากว่าเราชาร์จคลิกซ้ายแล้วต่อ combo จนครบเนี่ย โอเคก็จะ damage แรงกว่าคลิกขวานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าชาร์จคลิกซ้ายยังไงก็น่าใช้กว่าในหลาย ๆ กรณีนะครับ เพราะว่ามันทั้งแบบไกลกว่า ต่อท่าก็ได้ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง stagger ที่ผมบอกนะครับ จริง ๆ อาวุธมีดเนี่ยมีท่าที่ใช้ในการ stagger น้อยมากๆนะครับ เรียกได้ว่ามีอันเดียวเลยดีกว่า แล้วก็ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ด้วยนะครับ มันคือการนั่งคลิกซ้ายนั่นเองนะครับ โอเค นั่งคลิกซ้ายจะทำให้ศัตรูโดนตีต่อได้นะครับ อย่างเช่น นั่งคลิกซ้ายแล้วต่อคลิกซ้าย แบบนี้นะครับ หรือว่าจะนั่งคลิกซ้ายแล้วต่อด้วยคลิกขวา แบบนี้นะครับผม ก็คือเราต้องกดนั่งและคลิกซ้ายนะครับ เราจะวิ่งมาแล้วนั่งคลิกซ้ายก็ได้นะ แต่ถ้ามันออกช้านะครับ เห็นไหม คือผม บอกให้รู้ไว้แค่นี้ก็พอนะครับ ว่ามันสามารถกดนั่งคลิกซ้ายเพื่อ stagger ได้นะครับ แล้วก็ไปอย่างนี้ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมคลิกซ้ายเฉยๆนะครับผมแค่คลิกซ้ายคลิกซ้ายศัตรูจะหลบได้นะครับ หรือคลิกขวาคลิกขวาศัตรูจะหลบได้ แต่ถ้าหากว่าเรากดนั่งคลิกซ้ายต่อด้วยคลิกซ้าย แบบนี้จะโดนนะครับผม นั่งคลิกซ้ายต่อด้วยคลิกขวาบับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าการ stagger ของมีดนะครับ มันคือกดนั่งคลิกซ้ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คืออันนี้แค่รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้สมชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือรู้ไว้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ถามว่าเอาไปใช้เหมาะไหมไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่าการออกท่านานมากกว่าจะเริ่มโจมตีนะครับผมออกท่าค่อนข้างช้า อาจจะโดนศัตรูโจมตีก่อนนั่นเองนะครับผมโอเค ไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับเรื่องต่อมานะครับผมคือ Dagger Dash นะครับ สิ่งที่เรียกว่า Dagger Dash นะครับ มันคือการ dash หลังจากการโจมตี1ครั้งนะครับ ซึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สมมติผมกดคลิกซ้ายแล้วกัน แล้วกด dash นะครับ ผมจะเป็นอย่างนี้ คลิกซ้าย dash คลิกซ้าย dash แบบนี้นะครับผม ซึ่งหลังจากที่เรา Dagger Dash เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะโจมตีคลิกซ้ายหรือคลิกขวานะครับ ถ้าคลิกซ้ายจะเป็นสีฟ้า ถ้าคลิกขวาจะเป็นสีขาวนะครับ มาลองดูกัน ซ้าย dash นี่คือคลิกซ้าย ผมปิดไอ้นี่ก่อน คลิกซ้าย dash คลิกซ้ายจะเป็นท่านี้นะครับผม ซึ่งDagger Dash คลิกซ้ายเนี่ย ข้อดีก็คือเป็นสีฟ้านะครับ และข้อเสียก็คือเราสามารถที่จะโดน parry ได้ถ้าศัตรูเขาตั้งตัวทันนะครับ แต่ก็นับว่าเป็นท่าที่ เข้าการโจมตีฟ้าได้ทันทีเลยนะครับผม โดยไม่ต้องชาร์จอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ เราต้องวัดดวงเลยอะท่าเนี้ยคือถ้าหากว่าคุณผู้ชมฟันไปแล้วศัตรู parry เนี่ยก็คือ เราโดน parry นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าศัตรูตีขาวเราจะชนะเพราะเราเป็นฟ้านะครับ คือมันคือการวัดใจล้วนๆเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผม Dagger Dash และต่อด้วยคลิกขวานะครับ Dagger Dash และคลิกขวาจะเป็นขาวแบบนี้ โอเค ซึ่งมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณผู้ชม Dagger Dash สีขาวไปเนี่ย แล้วศัตรูเขากด parry นะครับ เขาจะไม่สามารถที่จะกันการโจมตีเราได้นั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียคือถ้าหากว่าคุณผู้ชม Dagger Dash ไป แต่ศัตรูเขาชาร์จฟ้ามาเราก็โดนนั่นเองนะครับผม และข้อเสียของ Dagger Dash สีขาวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ damage มันค่อนข้างเบานะครับผม140 จริงๆก็ไม่เบานะครับ ก็กลางๆนะแต่ว่าถ้าเทียบกับอาวุธอื่นมันจะถือว่าเบานะครับ140 นี่แบบ ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าหลังจาก Dagger Dash เนี่ยคุณผู้ชมมี choice 2อย่างว่าจะเข้าไปเป็นท่าฟ้าหรือจะเข้าไปเป็นขาวนะครับผมตรงนี้ต้องเลือกเอานะครับ ซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเวลาคุณผู้ชมเจอกับคนเล่นมีดเก่งๆเนี่ยจริง ๆเขาไม่ได้เก่ง แต่แค่เราไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยซ้ายหรือขวานั่นเองนะครับผมคือมันเป็นอาวุธที่ เข้าท่าฟ้าได้เลยโดยที่ ไม่ต้องชาร์จนะครับผม มันเลยทำให้มีดเนี่ย มันเดาทางค่อนข้างยากนะครับ ว่า มันจะมาฟ้าหรือมันจะมาขาวนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเวลาเราเจอคนเล่นมีดเนี่ย จริง ๆ แล้ว ไม่ใช่ว่าเขาเก่งหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยอะไรนะครับ มันอยู่ตรงนี้เลยนะ key หลักของมีดนะครับผมคือ มันวัดใจกันตรงนี้เลย คือถ้าเขา Dagger Dash ฟ้ามาแบบเนี้ยแล้วเรา parry เราก็ได้นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ การเดาใจล้วนๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปกันค่อนข้างไวนะครับผมสำหรับมีดนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ย ผมไม่มี combo ตายตัวอะไรเลยนะครับ ส่วนมากก็คือเล่นตามใจเลยนะครับ อย่างเช่นว่าจะคลิกขวาก่อนแล้ว dash คลิกขวาแบบนี้นะครับ คลิกขวา dash คลิกขวาแล้วกดนั่งคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา คือมันไม่ใช่ combo นะครับไอ้ที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแค่ท่าตีต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าคำว่า combo ของผมเนี่ยศัตรูต้องไม่สามารถหนีได้เท่านั้นนะครับผมจึงจะเรียกว่า combo นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่ท่าตีต่อเนื่องนะครับ มาลองดูผมขอแถมให้แล้วกันนะครับ เพราะที่ผมใช้บ่อย คลิกขวา dash คลิกขวากดนั่งคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา ประมาณนี้นะครับผมคืออันนี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ combo นะครับ แต่ว่าสามารถเอาไปเล่นได้นั่นเองนะครับผมขำๆได้นะโอเคครับทีนี้เรามาเรื่อง Jade กันดีกว่า มีดนะครับจะมี Jade หลักๆอยู่ 3 อันด้วยกันนะครับผมเริ่มที่ Assassin Lunge and Nether Step ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม Assassin Lunge นะครับจะเปลี่ยนท่า Dagger Dash คลิกซ้ายจากการกระโดดพุ่งไปข้างๆนะครับกลายเป็นแทงตรงนะครับแบบนี้ แทงตรง แบบนี้นะครับผมซึ่งพลังโจมตีค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คือแทงหนึ่งครั้ง ทำ damage ได้แรงมาก แต่ว่าเวลาไปเล่นจริงนะครับ คุณผู้ชมแทบจะต้องเอาตัวไปติดกับศัตรูเลยนะครับอย่าง แบบ จังหวะฟัน dash เนี่ย พ ราะ เวลาไปเล่นจริงๆเนี่ยศัตรูเขาจะไม่อยู่เฉยนะครับ มันจะแบบโยกซ้ายโยกขวานะครับ มีโอกาสที่จะ Dagger dash พลาดสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับ ในห้องซ้อมอ่ะ มันดูเหมือนง่ายนะ แต่ผมบอกเลยว่า Assassin Lunge เนี่ยเวลาไปเล่นจริงมันใช้ยากมากๆเลยนะครับ ทีนี้มันเป็น Jade ที่ไม่ดีเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเพื่อนเรากำลังสู้กับศัตรูอยู่นะครับ แล้วคุณผู้ชมเนียนไป Assassin Lunge เนี่ยมันก็ทำ damage ได้แรงมากๆเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าดวลกัน1-1เนี่ย การปล่อย Assassin Lunge มันจะค่อนข้างยากนะครับผม ผมบอกไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมลองไปเล่นดูนะครับ แล้วจะเข้าใจที่ผมสื่อว่า Assassin Lunge เนี่ยมันดูเหมือนจะใช้ง่ายนะ ไอ้ท่าเนี้ยแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่า ท่าเดิมอ่ะ ผมชอบมากกว่า <laughs> ผมชอบท่านี้มากกว่า ผมรู้สึกว่า hitbox มันโอเคกว่า ด้วยความที่ว่ามันฟันเป็นแนวขวางนะแต่ Assassin Lunge มันแทงตรงนะครับผมบางทีมันก็แบบโดนยากแอบโดนยากนิดหนึ่งแต่มันก็เป็น Jade ที่ดีนะครับ โอเคทีนี้มาดูความสามารถของ Nether Step กันบ้างนะครับผม Nether Step จะทำได้เราต้อง Assassin Lunge ก่อน มาละ ก็คือใช้ Assassin Lunge สักประมาณ 2-3 รอบนะครับผมแล้ว Nether Step จะมานะครับ Nether Step ช่วยอะไร มันจะช่วยลด Stamina ตอน dash นั่นเองนะครับผม และจะมีท่า dash ท่าใหม่นะครับ ที่โคตรเท่นะครับผมอ่ะ dash ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม โคตรเท่ คือคุณผู้ชมสามารถที่จะปล่อยท่าแทงเมื่อไหร่ก็ได้ต่อจาก Nether Step นะครับแบบนี้ จะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ dash รอก่อนแล้วค่อยปล่อยก็ได้แบบนี้นะครับผมลองทำกันดูนะครับ shift ไป shift shift แล้วค่อยปล่อย แบบทำจังหวะหลอกศัตรูก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบสู้กันแบบยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยปล่อยจริงตอนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ หลอกให้ศัตรูสับสนนั่นเองนะครับผมแถมอีก Nether Step เนี่ยยังสามารถเอาไปใช้กับ Dreadful ได้ด้วยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นไง โอเค แต่ต่อไปเรามาพูดถึง Pride fall กันก่อนนะครับผม Pride fall นี่เป็น Jade ที่ มัน ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ คือมันต้องชาร์จ 2 ขั้นนะครับ ชาร์จคลิกซ้าย 2 ขั้น 1 2 แล้วตัวละครเราจะพุ่งไปนะครับ แล้วก็จะใช้ท่าล็อกลีใส่ศัตรูนั่นเองเดี๋ยวผมลองใช้ดูกัน 1 2 บัวบานสถานภพ ชื่อถูกเปล่าเนี่ยไม่ได้ดูนานแล้วนารุโตะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อดีของมันนะครับว่ามันคืออะไร โอเค Pride fall นะครับจะมาพร้อมกับการทำ damage อย่างรุนแรง และจะสามารถดูดเลือดได้ด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมลดเลือดตัวเองให้เกราะหายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชาร์จคลิกซ้ายเป้งเป้งปล่อย จะทำการฟื้นเลือดเราขึ้นมาระดับหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ และ damage ที่ศัตรูโดนเนี่ย ก็ถือว่าแรงแบบน่าประทับใจนั่นเองนะครับ และในระหว่างที่เรากำลัง Pride fall ลงมานะครับ ถ้ามีศัตรูอยู่รอบๆเนี่ยเขาโดน damage ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองลากไป ให้ดูแล้วกัน โอเค ตรงนี้มีบอทกีกี้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ Pride fall ใส่มันด้วย เอาตัวนี้ไป เห็นไหมครับว่ามันทำ damage ใส่ด้วยนะครับ600 กว่าๆเมื่อกี้เดี๋ยวผม slow ภาพไปดูนะ Pride fall ทำ damage ใส่รอบๆด้วยนะครับอาจจะดูไม่แรงมากแต่ว่ามันก็คือ damage ฟรีนั่นเองนะครับผม จากประแจมโอเคนี่คือ Pride fall นะครับก็คือใช้ในการ heal แล้วก็ใช้ในการทำ damage 2 in 1 เลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะฝันหวานกันนะครับผมต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่า Pride fall ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็น Jade ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่ามันต้องชาร์จ 1 2 และพุ่งไป และคุณผู้ชมคิดดูนะครับเรามาชาร์จต่อหน้าเงี้ย มันอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักในการเล่น Pride fall นะครับคล้ายๆกับการเล่นอาวุธอื่นก็คือเราต้องใช้ใส่ตอนศัตรูเผลอเท่านั้นอย่างที่ 1 อย่างที่ 2 ก็คือถ้าคุณผู้ชมจะใช้นะครับห้ามใช้ต่อหน้าศัตรูเด็ดขาดนะครับเพราะมีโอกาสโดน parry สูงมากๆนะครับโอเคนั่นก็คือ Pride fall นะครับคือถ้าหากว่าคุณผู้ชมหาช่องในการ Pride fall ได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำ damage ได้แรงแล้วก็ได้หิวเลือดด้วยนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโอเคต่อมาคือ Dreadful นะครับนี่เรียกได้ว่าปกติคนที่เล่นมีดนะครับเล่นมีดไม่เป็นเนี่ยแต่พอมี Dreadful นี่คือเล่นมีดเป็นเลยนะครับก็คือ Dreadful อย่างเดียวเลยนะครับมาดูความสามารถของ Dreadful ก่อนแล้วกันนะครับ Dreadful จะทำให้ Dagger Dash คลิกขวานะครับผมจะเป็นท่าใหญ่นะครับเป็นอย่างนี้คลิกขวา Dash คลิกขวา นี่เป็นหนึ่งใน Jade ที่ดี มากๆในเกมอันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า มันโจมตีค่อนข้างกว้างนะครับ โจมตีค่อนข้างกว้างแล้วก็จะล็อกศัตรูไว้ในวง Dreadful นานมากครับซึ่งเราสามารถที่จะ ให้เพื่อนต่อท่าฟ้าได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นผมกำลัง Pride fall อยู่ในระหว่างนี้ เพื่อนเราสามารถที่จะมาชาร์จฟ้าฟรีได้รอบหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างนานและมันเป็นการโจมตีสีทองด้วยนะครับผม มันจะสีฟ้าประมาณครั้งสองครั้งแรก ต่อมาจะเป็นทองนั่นเองนะครับไอช่วงที่เป็นสีฟ้าอยู่นั่นคือสามารถที่จะแพรี่ได้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ความลับอย่างหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ Dreadful เนี่ยสามารถที่จะหลอกได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราคลิกขวาแล้วเรา dash เราจะไม่ปล่อยก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้หรือถ้าคุณผู้ชมล้ำกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมกดคลิกซ้ายตอนที่มีเสียงปิ๊งนะครับมันจะเป็นการโจมตีขาวแทน นี่ จะเป็นท่าถีบนะครับผมใครเคยเล่นกระบี่ผีเสื้อดาวตกน่าจะจำได้นะครับท่าถีบ แบบนี้นะครับผม ก็เอาไว้ใช้หลอกศัตรูได้นะครับเพราะว่าบางทีศัตรูเขาได้ยินเสียงปิ๊งเนี่ย ปิ๊งเขาจะกดแพรี่นะครับแต่ว่าเราก็หลอกเขานะครับ คลิกซ้ายถีบลง แบบนี้นั่นเองนะครับผมเลยบอกครับว่าอาวุธมีดมันคืออาวุธแห่งการหลอกอ่ะก็คือเราไม่รู้ว่า ไอคนที่เล่นมีดอ่ะมันจะซ้ายหรือขวามานั่นเองมันจะฟ้าหรือขาวมาคือเราไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมีดเนี่ย มันเป็นอาวุธแห่งการวัดดวงจริงๆเลยนะครับเราไม่รู้ว่าศัตรูเขาจะปล่อยมาเป็นซ้ายหรือขวานั่นเองนะครับมันเลยแบบ ค่อนข้างปวดหัวเลยทีเดียว แล้วก็ Dreadful นะครับผม damage ค่อนข้างโอเค พื้นที่กว้าง แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมได้เล่นวงสุดท้ายและ Dreadful เนี่ยศัตรูแทบไม่มีที่หนีเลยนะครับ โอเคเป็นหนึ่งใน Jade ที่ดีแล้วก็ ถ้าว่าคุณผู้ชมเจอ Jade Dreadful เนี่ยต่อให้เล่นมีดไม่เป็นนะครับผมเอามา Dreadful เฉยๆเนี่ยก็โหดแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วผมลืมบอกไปนะครับว่าทาเคดะ F1 อ่ะ ถ้าเจอทาเคดะใช้ F1 แบบนี้นะครับอย่า Dreadful เข้าไปนะครับผมมันจับยึดอาวุธได้ทันทีเลยนั่นเองครับผมก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าแบบเวลาผมเล่นทาเคดะใช่ปะผมใช้ F1 อ่ะผมเจอคนเล่น Dreadful นะผมแบบมึงมา เข้ามาเลยเดี๋ยวกูจับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ Dreadful นะครับผมไม่ต้องสาธยายอะไรกันบ้างเป็น Jade ที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับ ลืมพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้บันทึกคลิปมาพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ Nether Step กับ Dreadful นะครับผมจำได้ไหมครับ Nether Step ที่มันพุ่งได้แบบนี้นะครับถ้าว่าคุณผู้ชม Nether Step นะครับเราสามารถเข้า Dreadful ได้ทันทีนะครับอย่างเช่นคลิกขวา Nether Step และคลิกขวา แบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้ในการหลอกศัตรูได้นะครับอย่างเช่นเรา Nether Step หลอกนะครับ ปุ๊บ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 แล้วก็เข้า Dreadful ลองไปทำกันดูนะครับ กรณีคุณผู้ชมมี Nether Step ที่อัปเกรดแล้วแบบนี้นะครับผมคือเวลาได้ Jade นี้มาอย่าลืมอัปเกรดก่อนนะครับไม่งั้นไม่ได้ความสามารถ Nether Step นะครับโอเคหลังจากได้ความสามารถแล้วก็ลองทำดูนะครับอย่างเช่นคลิกขวา dash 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 คลิกขวา เรียกได้ว่าหลอกศัตรูหัวทิ่มไปเลยนั่นเองนะครับผมก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันดูนะครับโอเคต่อมาสุดท้ายนะครับผมเป็นวิธีการวิ่งเร็วของมีดนะครับปกติถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เราก็จะวิ่งแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณผู้ชมถือมีดนะครับให้คลิกขวา dash คลิกขวานะครับ ผมขอทิ้ง Dreadful ไปก่อนกรณีเราไม่มีอะไรเลยนะ มันเป็นนี้ นะครับว่ามันจะทำให้การเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็คือ วิ่งคลิกขวา dash คลิกขวา dash แค่นี้เองครับคลิกขวา dash ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมถือ Dreadful นะครับอย่างที่ผมหลุดไปเมื่อกี้นะครับคือถ้าถือ Dreadful เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ปิ้ง ก็คือจะไม่สามารถทำแบบเมื่อกี้ได้นั่นเองนะ เหลือจะต้องแบบเว้นช่วงหน่อยถึงจะทำได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเราทำปุ๊บ กดเร็วไปปิ้ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะแถมอีกเทคนิคหนึ่งนะครับกรณีคุณผู้ชมโดนไล่กวดอย่างหนักนะครับแบบคุณผู้ชมต้องการที่จะลากศัตรูกลุ่มหนึ่งสมมติมีศัตรู3คนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมต้องการลากให้มันไปชนกับตี้ตรงนี้แล้วมันยิงสลิงใส่เรานะครับเรามีวิธีที่จะหนีของมีดนะครับวิธีในการหนีด้วยมีดนะครับก็คือชาร์จคลิกซ้ายพุ่ง ชาร์จคลิกซ้าย พุ่งแบบนี้นะครับ ศัตรูจะไม่สามารถสลิงหยุดเราได้นะครับผมในระหว่างที่เรากำลัง พุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีในการหนีนะครับผมกรณีเราจะเป็นต้องหนีจริงๆนะครับและไม่สามารถวิ่งนั่นเองนะครับก็มีข้อเสียอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นเวลาเรา กำลังชาร์จพุ่งขึ้นไปแบบเนี้ย ถ้าศัตรูเขาสลิงมาดักหน้าและ parry แล้วก็ร่วงนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปมีดนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ถนัดเล่นมีดนะครับ ไม่ใช่อาวุธที่ผมถนัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ก็นำข้อมูลที่ผมรู้มาบอกให้คุณผู้ชมรู้นั่นเองนะครับ ส่วน คุณผู้ชมไม่แน่นะครับ คือคนเรามันถนัดไม่เหมือนกันนะบางทีคุณผู้ชมที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ ไม่ถนัดมีดนะครับ ดูคลิปนี้ไปแล้วลองเอาไปเล่นดูอาจจะเป็นเซียนมีดก็ได้นะครับ ผมอาจจะแบบก้าวข้ามผมไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยอาวุธผมไม่ถนัดอันนี้ <laughs> พูดกันตรงๆเลย แต่ว่าในเมื่อคุณผู้ชมขอมาก็ทำคลิปให้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ และแน่นอนว่าถ้าหากว่าเป็นเซียนมีดนะครับ ผมที่มีเทคนิคอะไรก็นำมาแชร์กันได้นะครับ จะเป็นพระคุณมากๆเลยวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ